สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับครู
ครับครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอ่าบุคคล ท่านหนึ่งครับเป็นชาวอำเภอโนนสูงเรานะครับเขาคือใครแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับก็ผมชื่อนายสมบูรณ์คงกลางครับตำแหน่งหน่วยละ
สมบูรณ์คงกลาง
ครับตำตำแหน่งช่างไม้ระดับสี่ครับโรงเรียนโนนสูงศรีธานีปฏิบัติหน้าที่ยามรักษาความปลอดภัยครับผม
อ๋ออยู่ที่
อยู่ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับ
ครับอ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุก็ผมก็ครบอายุหกสิบเอ็ดพอดีเลยครับเพราะว่า
ช่วงไหน ช่วง
ผม
ได้เวลาเกินปีนึง
ได้เวลาเกินมาหนึ่งปีคือผมเกิดงบประมาณ
ปีพศอะไรพศอะไร
พศ
สอง
ศูนย์สองครับ
สองพันห้าร้อยศูนย์สอง
ครับเพราะว่าผมเกิดสามสิบเอ็ดตุลาได้ได้งบประมาณอีกหนึ่งปีครับ
ก็ได้ อ๋อ โอ้โห เนาะสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดเดือนเศษ
ครับครับ ครับ
โอเคถือว่าเป็นประโยชน์กับตัวเอง
ครับ
ครอบครัวนะครับเอ่อเราเอ่อ พี่สมบูรณ์ก็ทำงานมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับตั้ง
สามสิบสี่ปีครับ
ตั้งแต่พศไทยครับ
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับ
บรรจุ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยตำเขาเรียกตำแหน่งอะไรผู้ภาษาเขาอะไร
บรรจุ ตำแหน่งยามครับตอนนั้นครับ
ตำตำแหน่งยาม
ครับ
ตำแหน่งยามตอนนี้เขามาปรับเปลี่ยนให้เป็นตำแหน่งอะไร
มาเป็นตำแหน่งขั้นแรกก็ปรับมาเป็นพนักงานบริการ
พนักงานการ
แล้วแล้วก็มาเป็นช่างช่างคุรุพันธ์สาม
ช่างกรุพันสาม
ครับบ้านปลายชีวิตก็ช่างไม้ระดับสี่
เอาเหรอ
ครับผม
เปลี่ยนไปเรื่อยแต่ก็คือหน้าที่ตำแหน่งเดิม
เปลี่ยนไปเรื่อยครับ ตำแหน่งเดิมครับปฏิบัติงานอยู่ในตำแหน่งเดิมครับ
ก็คือ ก็คือยามรักษาความปลอดภัยของเรียนสูงเนาะ
ครับ ครับผม
ก็จะเกษียณอายุช่วงไหนครับวันที่
วันที่
ที่
สามสิบกันยายนครับ
หกสิบ
หกสาม
สาม วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ
วันนี้วันที่สิบสิงหาครับ
สิบสิงหาหก หกหกสาม
เหลืออยู่หนึ่งเดือนยี่สิบวันครับ
โอ้แสงกันนับนับถอยหลังนับถอยหลังแสงอ่ะโอ้
ครับผม
ตอนนี้ก็มีครอบครัวยังครับ
มีแล้วครับ
มีลูกจักคนมีเมียจักคน
มีเมียหนึ่งคนครับ
มี
มีลูกสามคนครับ
มีลูกสามคน
ครับคน
ภรรยาชื่ออะไรก็บอกได้ชื่อ
ภรรยาชื่อนางละอองดาวคงกลางครับ
ละอองดาวคงกลางลูกจักคนครับ
คงกลาง ลูกสามคนครับ
มีบอกชื่อเลย มี
คนโตชื่ออินทิราคงกลาง
อินทิราคงกลาง
ทำหน้าที่อยู่ที่ลูกจ้างชั่วคราวอยู่ที่อำเภอโนนสูงครับ
อ๋อ
คนที่สองรับราชการเป็นทหารอยู่ในโลกสงครามพิเศษอยู่ที่สัตหีบครับ
โอ้ โอ้
คนที่สามก็ จบปริญญาแต่ทำงานส่วนตัวอยู่ครับตอนนี้ครับ
โอเคครับได้ข่าวเอ่อเวลาว่างๆเนี่ย ได้ข่าวไปทำอาชีพไรนาสมผสมใช่ไหม
ครับผม
อยู่อยู่แถวไหนครับ
อยู่แถว นาเนื้อเยื่อนะครับทางไปถนนเกษตร
ถนนเกษตร
บ้านขาม
ขามไปไปซ้ายมือหรือขวามือครับ
เข้าใจเนาะ อยู่ซ้ายมือครับ
อยู่ไปอยู่ซ้ายมือ
ครับเราจะไปบ้านขามเราลงจากศูนย์แม่เยื่อไปก็
พอพอ อยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือครับ
อ๋อที่ที่อยู่ทางขวามือของคนอื่นใช่ไหม
ของขับของน้องสาวอย่างพี่น้องครับของน้องสาวครับ
ญาติพี่น้องเราเองอ๋อ ตอนนี้ก็มีอะไรด้วยครับไรนาสมผสมเอง
ตอนนี้ก็มีสมโออยู่
สมโอ
ยี่สิบต้น
ยี่สิบต้นโอ้
มะพร้าวหกสิบต้นฝรั่งหกสิบต้นครับ
มะพร้าวหกสิบต้น สิบต้น
ครับ
อ๋อแล้วเราปลูกเขาปลูกอะไรด้วยเขา
พวกเขาประมาณสี่สิบไร่ครับ
โอ้โห เป็นเท่าแก่แล้วเนี่ย เออที่นี่คิดยังไงเอ่อไออาชีพไรนาสมผสมเราทำมานานยังช่วง
ทำมาประมาณสิบปีแล้ว
โอ้แสดงว่าตอนอายุประมาณห้าสิบ
ครับ
แล้วก็
เราก็ทำ
ซื้อที่หรือหรือของพ่อแม่ให้มา
ของพ่อแม่ให้ผมมาครับ
ให้แบ่งลูกไอพี่น้องกันเนาะแล้วก็แล้วก็เริ่ม
ครับผม เราก็เริ่มทำมา
เริ่มทำมา เราเรามันเป็นพี่ที่สูงหรือเป็นที่ต่ำๆ
ได้ที่ ที่ต่ำครับแต่ผมใช้ถมครับ
ตอนนี้เราทำยังไงเด่น ใช้ถม
ครับจกเป็นบ่อแล้วเป็นร่องถม
อืมทีนี้ก็น้ำมีน้ำในท้องร่องไหมครับ
ก็ทำ ครับมีครับ
น้ำเค็มปีไหมคุณสูง
ไม่เค็มครับน้ำออกครับ
น้ำออกหมายความว่า
ครับน้ำออกคือเขาเรียกน้ำซึมเนาะบ้านนอกเราเรียกน้ำซึม
น้ำซึม น้ำซึมแล้วก็มาน้ำมันไหลตลอด
ครับดูด
เหมือนแบบในเขาที่มันไหลตลอดเวลา
น้ำแหละครับดูดออกไงก็ไม่หมดครับ
โอ้โห โอ้อิจฉาเลยนะ แสดงว่าตาหน้ามันมันสมอสมอโคราชเขาเรียกสมอสมองเนาะ
ครับสมซบ ครับ
<laughs> มันลงมาปุ๊บก็โอเคถือว่า
ครับ
ถือว่าเป็นประโยชน์ คือมันก็เหมือนกับถูกลอตเตอรี่เนาะจับจังหวะ โนนสูงนี่ถือว่าเป็นแหล่งแบบปลูกพืชในแบบปรับเซียนเลยนะตรงไหนที่มันเค็มพืชบางอย่างก็ตายเนาะมันเค็ม
ครับ
บางอย่างที่จะรอดได้ ก็คือพวกอะไรมะขามเทศพวกพืชอะไรบางที่ได้เขาลงมะขามเทศตรงไหน
ตอนนี้ลงมะขามเทศเพิ่มมาอีกห้าสิบต้นครับ
ห้าสิบต้น
ครับแล้วมะพร้าวเราเพิ่มอีกยี่สิบสี่ต้น
โอ้โห มะพร้าวพันธุ์อะไรครับ
เพิ่ม พันน้ำหอมครับ
เอ้มะขามเทศล่ะ
มะขามเทศพันเนี่ยครับเอออะไรล่ะเขาเรียกเพชรพรหมสอน
เพชรนนไทย เพชรพรหมสอนอืม
ครับ เพชรพรหมสอนจะอยู่
จักปีได้ที่คำถามจักปีจะได้ผลครับเอ้ยมะขามครับครับ
มะขามเทศใช่ไหมสามปีครับเขาบอกแต่เริ่มได้แต่ปีที่สอง
สามปี ปีที่สองอืม
ครับ
เอ่อถาม ความภาคภูมิใจในเป็นตอนนี้ข้าราชการข้าราชการลูกจ้างประจำ
เขาเรียกลูกจ้างประจำครับ
ก็ถือว่าเป็นก็เหมือนข้าราชการที่มีสิทธิทุกอย่างเท่ากันได้สิทธิอะไร
เป็น ทุกอย่างครับ ครับได้ทุกอย่าง
มีความภูมิใจยังไงบ้างใน
ภูมิใจที่ผมอยู่จุดตรงนี้แล้วผมก็ เหมือนหมอข้าวที่หมอใหญ่ของผมเนาะ
มอใหญ่เนาะครับ
กับลูกผมจบปริญญาได้ทำงานรับราชการคนหนึ่งผมก็ดีใจมากเลย
โอเคครับก็เลยก็
ครับโรงเรียนดูแลผมดีมากเลยครับ
ครับโอเคก็ขอบคุณเรียนสูงสีนี่เนาะโอเคครับ
ครับสามสิบสี่ปีมานี่ครับ
สี่ปี
<laughs> ผมได้หลายๆอย่างเลยครับได้ได้รู้ใจคนได้ทุกอย่างครับ <laughs> เพื่อนร่วมครับเพื่อนร่วมงานของเรานี่ดีทุกคนเลยครับ
ไม่ใช่น้อยเลย ไม่รู้ใจคน ได้ประสบการณ์ชีวิตในเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วม ในเพื่อนร่วมทางในชีวิตข้าราชการโอเคครับ
ครับครับดี
ก็ถ้าเกษียณไป เราจะ ทำพี่จะทำอะไรบ้าง
ผมก็
ที่เลี้ยงตัว
ผมก็ทำ ไร่นาของผมต่อครับ
นะสมผสมกับ
เราก็อยู่กับหลาน
หลานมีมีหลานเลี้ยง
เรากับผมก็มีบำนาญด้วยครับผมก็กินตรงนี้อยู่ได้เลยครับ
มีบำนาญด้วย อืม ก็ถือว่ามีความสุข
ครับครับ
ตามอัตภาพเรา
ครับ
ก็ไม่ได้เดือดร้อนใครมากมายเนาะโอเคครับก็ถือว่าเป็นชีวิตหนึ่งซึ่งเป็น
ครับ
เอาเป็นตัวอย่างได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้
ครับ
เอ่อเขาเรียกการที่จะประสบ